สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับหน้า TikTok นะครับวันนี้ก็จะมาสอนในส่วนของการเพิ่มยอดหัวใจของคลิปดู TikTok เนาะใครที่ลงคลิปอยู่ครับยอดหัวใจน้อยนะครับนะอาจจะมียอดวิวครับแต่ยอดหัวใจมันไม่ balance ครับหรือว่า ไม่เปิดการเห็นนะครับก็สามารถมาปั๊มในส่วนนี้ได้ครับเพื่อเป็นการเปิดการเห็นก็เพิ่มความน่าเชื่อถือครับตัวคลิปเนาะ แล้วก็มาที่ตัวคลิป TikTok ครับแล้วก็มาเลือก ตรงนี้ครับเป็นลิงก์คลิปลงที่ต้องการปั๊มนะเราก็เลือกเป็นคลิปนี้ครับแล้วก็กดทดลองเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สังเกตว่าครับยอดเดิมอยู่ที่ประมาณ107หัวใจนะผมก็จะทำการปั๊มนะครับแล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์ KMM นะครับแล้วก็มาที่ตรงหมวดหมู่เนาะตัวนี้ก็เป็นหมู่แล้วก็บริการต่างๆครับก็มีให้เลือกทั้งตัว YouTube TikTok Facebook Instagram จำหน่ายบัญชี Facebook Hotmail ต่างๆครับก็มีให้เลือกใช้งานทุกฟังก์ชันนะครับ ทุกแพลตฟอร์มของออนไลน์เลยนะครับผมก็จะเลือกเป็นตัวของ TikTok นะครับบริการแนะนำนะ ส่วนเดี๋ยวก็เป็นบริการครับก็สามารถเลือกบริการของ TikTok ว่าท่านผู้ชมจะต้องการปั๊มอะไรนะก็มีเลือกการปั๊มผู้ติดตามครับการเพิ่มวิวเนาะการปั๊มคนถูกใจครับปั๊มแชร์ปั๊มบันทึกต่างๆครับผมก็เลือกเป็นการปั๊มคนถูกใจคลิปโอนะครับ ตัวนี้แล้วก็ใส่ลิงก์ที่เราเข้าเรามาที่วางลงไปในช่องคำว่าลิงก์ได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปริมาณนะครับปั๊มนะ ขั้นต่ำอยู่ที่10ครับผมก็จะปั๊มมาดูสักประมาณ100หัวใจนะครับ ตัวนี้ค่าบริการอยู่ที่3บาทครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับผม ระบบได้รับคำสั่งเสริมคุณไปแล้วครับก็รอยอดขึ้นประมาณ 4-5 4ครับก็สามารถมากด refresh ตัวนี้ด้วยครับก็ยอดเดิมครับมีวัน107หัวใจก็กด refresh ปุ๊บ ตัวนี้ก็ยอดอย่างเท่าเดิมอยู่นะก็รอระบบดำเนินการให้เรานะครับ เรามาสอนใช้งานกับตัวเว็บไซต์กันก่อนเนาะใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินในการสั่งซื้อครับก็ดูที่ซ้ายมือของเพื่อนเนาะตัวนี้จะเป็นช่องทางการชำระเงินเข้าสู่เว็บไซต์ครับก็สามารถเลือกช่องทางได้มีตัวสแกน QR Code ธนาคาร True Money Wallet อังเปา Wallet แล้วก็บัตรเครดิตบัตรเดบิตนั่นเองนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น QR Code ต่างๆนะครับก็สามารถมาดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะ ไอที่เป็นสายแนะนำเพื่อนก็มาดูที่ฟังก์ชันแนะนำเพื่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนครับเป็นการหารายได้เสริมจากตัวเว็บไซต์นะก็สามารถเอาลิงก์ตรงนี้ครับไปแนะนำเพื่อนได้เลยครับเป็นลิงก์ที่เว็บไซต์ออกให้นะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆครับก็สามารถมาดูที่ตรงนี้ครับการเยี่ยมชมการสมัครต่างๆระบบการแสดงให้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะการจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่100บาทครับเพื่อนๆก็สามารถเอา100บาทที่เบิกมาครับทำการปั๊มและว่าใช้งานบริการทุกอย่างในตัวเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สังเกตว่าจากเดิมมีอยู่ประมาณ107หัวใจตอนนี้ก็ขึ้นมา117หัวใจเรียบร้อยแล้วครับก็ใครที่อยากใช้งานเนาะตัวนี้ก็ทำงานรวดเร็วครับไม่ถึงประมาณ3นาทีนะ2นาทีกว่าก็ยอดขึ้นเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็จะช่วยในเรื่องการเปิดการมองเห็นได้ดีครับสำหรับวิธีนี้นะครับใครที่จะใช้งานนะตัวเว็บไซต์ KMM ผมก็จะแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เนาะ ก็ใครที่อยากสนใจครับมีเว็บไซต์เป็นแบบนี้เป็นของตัวเองครับผมก็จะ สอนนะครับผมแล้วก็มาที่ตัว เช่าเว็บไซต์ปั้มไลค์ตรงนี้นะครับเราก็จะเป็นการเช่าเว็บไซต์ปั้มไลค์ของระบบ KMM ครับก็จะได้ระบบทั้งหมดเลยครับก็จะได้เป็นระบบเติมเงินครับระบบฟังก์ชันต่างๆครับปั๊ม TikTok Instagram อะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยครับที่แสดงอยู่หน้าเว็บไซต์ KMM นั่นเองครับ ราคาก็เปิดแล้วก็ราคาดูแลอยู่ที่ 1,300 บาทต่อเดือนครับตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆครับน้องก็สามารถมาอ่านละเอียดแล้วก็สามารถกดเช่าเว็บไซต์ในราคา 1,300 บาทได้เลยใครที่อยากจะเป็นเจ้าของเว็บไซต์แบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็สังเกตว่ายอดของเราเนี่ยเพิ่มเข้ามาเรียบร้อยเลยแล้วครับเนาะ ก็ใครที่อยากจะใช้งานนะครับก็อย่าลืมนะผมก็จะแปะลิงก์ไว้แล้วกันนะครับก็สามารถมาสมัครแล้วก็ใช้บริการกันได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับก็ใครที่อยากให้ผมสอนทางคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วเจอคลิปหน้านะครับผม